ครับสุด เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอ สอง ประเด็นนะครับ เรื่องแรกเกี่ยวกับลิเวอร์พูลผมไปรวบรวมมุมมองทัศนะความเห็นของบรรดาสื่อกูรูนักวิเคราะห์ของทางสื่ออังกฤษนะครับว่าโอกาสของลิเวอร์พูลมีมากน้อยเพียงใด และทำไมเสียงส่วนใหญ่ถึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถจบท็อปโฟร์ได้ในบั้นปลาย เรื่องที่สองครับ นี่คือ ห้า ข้อปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ปืนใหญ่ควรจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ สังคายนาตัวเองเพื่อให้กลับมาเป็นปืนใหญ่ที่ไฉไลให้ได้ นี่คือ สอง เรื่องที่เราจะคุยกัน ฟังกันจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ และถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทาง Eka Channel รบกวนกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่มีให้กับตัวผมและทีมงานของ Eka Channel นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เริ่มจากเรื่องแรกก่อนครับ เรื่องของลิเวอร์พูลครับ นี่คือ เจ็ด ข้อสำคัญหรือ เจ็ด เหตุผลสำคัญครับ ที่จะทำให้ ลิเวอร์พูล จบท็อปโฟร์ได้ในฤดูกาลนี้ ข้อแรก ฟอร์มการเล่นกลับมาไฉไลเหมือนเดิม เป็นเครื่องจักรสีแดงที่หลายๆคนคุ้นเคยครับ ถ้านับเฉพาะในช่วงหลังๆ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูล เก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง มีความสม่ำเสมอในตัวเอง และเกมล่าสุดที่บุกเอาชนะอาร์เซนอลได้ สามศูนย์ นั่นคือฟอร์มการเล่นที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุด เป็นลิเวอร์พูลที่เคยทำได้ดีที่สุด ในตอนที่พวกเขาเป็นแชมป์ยุโรปหรือจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นที่ลิเวอร์พูลเคยตามหามาช่วงใหญ่ๆ กลับมาแบบถูกที่ถูกเวลาและอยู่ในช่วงเวลาที่เข้าได้เข้าเข็มพอดิบพอดีเลยครับ เป็นช่วงโค้งหักศอก ใครโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานย่ำแย่ หลุดโค้งทันที แต่ถ้าใครสามารถที่จะเกาะถนนแล้วมันไปได้เรื่อยๆเนี่ย บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสพุ่งเข้าสู่เส้นชัยตามเป้าหมายได้ ลิเวอร์พูลมีสัญญาณบวกและมีสัญญาณบอกที่จะเป็นแบบนั้น ข้อที่สองครับ โปรแกรมการแข่งขัน ผมเน้นย้ำเสมอครับว่าสำคัญมากและดูเหมือนว่ามันจะเป็นใจให้กับเดอะค็อปนะฮะ โปรแกรมการแข่งขัน แปด เกมสุดท้ายของทางฝั่งหงแดงครับ มีแค่เกมเดียวนะครับที่ต้องเจอกับเกมใหญ่ นั่นคือการไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งเป็นโปรแกรมการแข่งขันที่มันเบากว่าคู่แข่งทีมอื่นๆครับที่ต้องมาตัดแต้มกันเอง เจอกันเองในช่วง แปด นัดสุดท้าย แต่ลิเวอร์พูลเจอแมนยูทีมเดียวครับ ซึ่งเกมนัดนั้นสามารถดึงเสมอได้ เสมอไม่เป็นไร ขออย่าแพ้ก็แล้วกัน ไม่งั้นจะเสียทรงเสียศูนย์เสียความมั่นใจไป นอกนั้นนะครับอีก เจ็ด เกมที่เหลือ ลิเวอร์พูลเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่า ถ้าไม่ประมาทไม่เลินเล่อไม่ยิงทิ้งยิงขว้าง เน้นกันสักหน่อย เชื่อว่าลิเวอร์พูลผ่านได้ทั้ง เจ็ด เกมครับ นั่นคือสิ่งที่สื่ออังกฤษ วิเคราะห์เอาไว้ ข้อที่ สาม ครับ มีอยู่ สองสาม ทีมเริ่มออกอาการเป๋ไปเป๋มาเสียทรงการเล่นครับ อย่างเช่นเชลซีเห็นไหมครับ หลังจากพักเบรกทีมชาติมา เป็นไปได้ไงครับ ทีมที่ โดนยิงยาก แพ้ยาก ดันมาแพ้แบบพลิกล็อกกับทางด้านของเดอะแบ็กกีและโดนยิงไปถึง ห้า ประตู เป็นไปได้อย่างไร นี่แหละครับคือสิ่งที่สื่อมองว่า เฮ้ย มันชักไม่แน่แล้วนะเชลซี เช่นกันสเปอร์นะครับทำแต้มหลุดในช่วงท้ายโดนตีเสมอแบบน่าเจ็บใจมูรินโญ่หงายท้องตึงเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในชักจะไม่ดีด้วย เลสเตอร์เช่นกันครับ มีการพ่ายแพ้เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาการออกอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่น่าจับตาว่าลิเวอร์พูลนอกเหนือจากแข่งกับตัวเองไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ทีมอื่นๆดันมาสะดุดล้มซะอย่างนั้น จากที่เคยแบบโอ้โหช่องว่างมันเยอะ แต่ตอนนี้แคบลงมากขึ้นทุกทีครับ ข้อที่ สี่ ครับ เจอเก้นคล็อป กุนซือชาวเยอรมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญครับ นอกเหนือจากการวางแผนการแก้เกม การสร้างแรงกระตุ้นภายใน การสร้างความเชื่อมั่นในตัวของลูกน้อง อันนี้ก็สำคัญ และรวมไปถึงการที่เขาเลิกดื้อเลิกคิดมาก ใช้คนถูกทาง ไม่ฝืนธรรมชาติตัวเอง และรวมไปถึงลูกทีมในแต่ละตำแหน่ง ฟาบินโญถนัดตรงไหนเล่นตรงนั้น บทบาทอะไรเอื้อคุณภาพให้กับเขา เชิญเลย เซนเตอร์ไม่ได้ใช้กองกลางตัวรับจำเป็นถอยมายืนต่ำ เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพ วัดใจไปกับคู่เซนเตอร์คู่นี้เนสฟิลิปกับโอซานคาบัก สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาในแง่บวก นี่คือการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปที่เขาลองผิดลองถูกหลงทางไปสักพักหนึ่ง สุดท้ายเขากลับมาอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ข้อที่ ห้า ครับ จะดีจะร้ายอย่างไรโมซาลาห์ก็ยังเป็นตัวความหวังของทีมได้ครับ ตอนนี้ซาลาห์ยิงไปทั้งหมด สิบแปด ประตูกำลังคั่วดาวซันโวอยู่ครับ ตัวเลขนี้สถิตินี้ ชัดเจนตอกย้ำว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับโมซาลาห์อาจจะมีช่วง drop ช่วงฟุบช่วงหายไป แต่สุดท้ายเวลาที่ทีมต้องการประตูเขาจะกลับมา แล้วในเกมล่าสุดนะครับที่ทำประตูได้มันไม่ง่ายเลยนะครับ เกมที่เขากระชากหนีทางด้านของกาเบรียลมากันเยสครับแล้วใช้หัวไหล่เนี่ยพิงนิดหนึ่ง ชิงเหลี่ยม ชนะเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ชนะ ในการดวลตัวต่อตัวกับแบรนด์เลโนโชว์ skill ครบครับ ความเร็วความคล่องตัวทักษะความฉลาด และความคมในกรอบเขตโทษเขาทำมาได้ดี ดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่จะพา ลิเวอร์พูลไปถึงฝั่งฝัน ข้อที่ หก ครับเดียโก้โชตาณเวลานี้โชตาเป็นตัวความหวังสูงสุดครับ นี่ขนาดในเกมที่แล้วไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ใช้เวลาไม่นานครับยิงประตูได้ และเป็นกองหน้าหรือว่าตัวรุกที่ มีความ balance ในตัวเองสูงมากครับมีความ balance แบบไหนครับอันนี้ผมหมายถึงว่าเขาสามารถ ยิงประตูจากทุกอวัยวะของตัวเองที่มันไม่ฟาว อะไรครับเท้าขวาเท้าซ้ายโหม่งเขาทำมาได้หมดภาพรวมตอนนี้โชต้ายิงให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสิบสองประตูแบ่งเป็นเท้าขวานะครับหกลูกเท้าซ้ายสามลูกลูกโหม่งอีกสามบางคนนะครับโหม่งไม่เก่งไม่เคยทำประตูได้ในลูกกลางอากาศเลยแต่โชต้าทำได้ทั้งๆที่เขาส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรบางคนซ้ายเอาไว้ยืนปัสสาวะอย่างเดียวแต่โชต้ายิงได้ด้านซ้ายไม่มีปัญหาบางคนเก่งเท้าขวาอย่างเดียวแต่โชต้าเก่งครบเครื่องทุกรูปแบบ เท่านั้นไม่พอนะครับโชต้าไม่มีปัญหากับการถูกจับเป็นตัวสำรองเขาบอกว่า ไม่มีปัญหาเลยตราบใดที่ทีมยิงประตูได้และชนะ เขาก็ยินดีกับมันไม่สนหรอกครับว่าจะเป็นตัวจริงหรือสำรองเวลาที่ได้ลงเล่นคิดอย่างเดียวครับสร้าง Impact ให้กับทีมให้ได้ นี่คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมสำหรับดิโก้โชต้าและเป็นนักเตะในประเภทที่ ลิเวอร์พูล พึงจะมีครับ ข้อที่เจ็ดสุดท้ายครับ ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ลิเวอร์พูลคว้า top four ได้คือฟาบินโญเกมล่าสุดเป็นเกมที่สามที่ฟาบินโญได้กลับมาลงเล่นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดครับคือกองกลางตัวรับ และทำให้ลิเวอร์พูลนะครับชนะทั้งสามเกมแบบ clean sheet ด้วยกองกลางมีความสมดุลขึ้นครับเซนเตอร์มีตัวไล่ ข้างหน้าไม่ต้องห่วงครับเขาสกรีนให้ แล้วเวลาที่กองกลางของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมีความสมดุลครับมันยากที่คู่ต่อสู้จะเจาะเข้ามา ทะลุมาถึงเซนเตอร์นะครับถูกต้องไหม นี่คือสิ่งที่ฟาบินโญ มอบให้กับทีมเท่านั้นไม่พอนะครับอานิสงส์ยังรวมไปถึงพวกเตียโก้อันตราที่เล่นได้ง่ายมากขึ้นกูไม่ต้องมาเล่นเกมรับและ อิสระเสรีในเรื่องของเกมรุกไป เพราะว่ามีตัวสกรีนให้ในขณะเดียวกันครับฟาบินโญยัง assist ได้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เปิดบอลจากทางแดนกลางข้ามแนวรับคู่แข่งได้ค่อนข้างดี นี่คือเจ็ดปัจจัยหรือว่าข้อสำคัญที่ทำให้ ลิเวอร์พูลมีลุ้นในการจบ top four มากที่สุดกว่าทีมอื่นๆครับ คิดเห็นอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม เรื่องที่สองครับเกี่ยวกับอาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้าครับเกมล่าสุดเท่ากับว่าเป็นการตัดโอกาสของอาร์เซนอลในการจบ top four ในลีกไปเลยครับ ตอนนี้ต้องหันไปลุ้นในเวทียูโรปาลีก เพื่อเป็นการเดินเส้นทางลัดสู่ฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรปเนี่ย ปีหน้าครับ เกมล่าสุดไม่น่าเชื่อนะครับทีมที่คุณมีอเล็กซองลากาเซต โอบาเมยอง นิโคลัสเปเป้ โอเดกาด โทมัสปาเต ทำไมถึงแพ้ลิเวอร์พูลอย่างหมดรูปแบบสู้ไม่ได้ และไม่ได้สู้ด้วย มันเกิดอะไรขึ้น คล้อยหลังจากเกมนั้นครับ โอ้โห ตัวเก๋าๆ ตัวดังๆเนี่ย โดนเสียงวิจารณ์เล่นงานเสียเสียหายกันแทบทั้งหมดเลยครับ และกูรูทุกคนนะครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันโดยไม่น่านัดหมายว่า มิเคล อาร์เตต้า คุณต้องคิดใหม่ทำใหม่ และต้องสังคายนาทีมของคุณให้ได้ สังคายนาในที่นี้หมายถึงว่าต้องเปลี่ยนแปลงทีม อะไรที่ไม่ดี ทิ้ง อะไรที่เสีย ทิ้ง อะไรที่แย่ อย่าปล่อยปละละเลยไป เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นการบั่นทอนความมั่นอกมั่นใจภายในทีม และสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ดีที่ไม่มีประโยชน์ต่อทีมเนี่ย มันจะทำให้คุณตกงานได้ และนี่คือ ห้า ข้อสำคัญสำหรับอาร์เซนอลในการสังคายนาตัวเองนะครับ ข้อแรก ตัดขาดเปียร์เอเมริกโอบาเมยองครับ มันน่าเสียดายตรงที่ว่าโอบาเมยองมันเลยจุดพีคไปแล้ว เข้าใจนะ เขายิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการคุยสัญญากัน อาร์เซนอลมองว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้ ต้องรั้งตัวเอาไว้ ไม่ว่าจะต้องไปค่าเหนื่อยเท่าไหร่ มันก็คุ้มค่าต่อการลงทุน แต่ณตอนนี้การแสดงออกของโอบาเมยองผลงานของเขาในสนาม มันดูเหมือนว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลังเจอกับเหตุการณ์เดชาวู เดชาวูคือเหตุการณ์ที่เหมือนกับเกิดขึ้นมาแล้ว แต่เกิดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือสถานการณ์มันดูคล้ายๆกับเมซุตโอซิลภาคสองครับ ตัวนักเตะที่มันเลยจุดพีคไปแล้วไง มันขาดแรงกระตุ้นขาดแรงทะเยอไปเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลยอมมอบเงินจำนวนแบบสูงมากนะครับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ให้กับนักเตะคนคนเดียว เพดานพังไปแล้ว แต่สิ่งที่พังกว่าคือผลงานในสนาม เวลาที่นักเตะคนเนี้ยอยู่ในสนามครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งแรกเลย ที่อาร์เซนอลต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถ้าคุณมีโอกาสปล่อยได้ คุณต้องปล่อย เพราะว่าที่ผ่านมานะครับโอบาเมยองยังไม่สามารถลงเตะแล้วทำผลงานได้อย่างคุ้มค่าเหนื่อยที่ทีมจ่ายไป สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลย เวลาที่เขาไม่มีบทบาท ยิงประตูไม่ได้ไร้ประโยชน์ เล่นเกมรับก็แย่ แรงกระตุ้นก็ไม่มี โอบากลายเป็นจอมขี้เกียจของทีมไปแล้วครับ นี่คือข้อแรกครับ ข้อที่สอง อเล็กซองลากาเซตไม่ใช่คำตอบที่ดีในระยะยาว เช่นเดียวกันกับวิลเลียนส์ครับ นี่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ห่วยแตกแล้วก็ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอาร์เซนอล ลากาเซตไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ แต่เขาจำเป็นที่ต้องมีตัวช่วย แต่ถ้ามองถึงในระยะยาว อีกสักปีข้างหน้า สอง ปีข้างหน้า สาม ปีข้างหน้า ลากาเซตไม่ใช่คำตอบที่ใช่แล้ว อาร์เซนอลต้องไปเฟ้นหากองหน้าตัวเป้าอายุน้อยๆหนุ่มๆพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองตำแหน่งนั้น คุณมีใครคุณไปคิดตาม ส่วนวิลเลียนครับอันนี้ก็น่าเสียดายครับที่เป็นการลงทุนที่ผิดเพี้ยนมากไม่น่าเชื่อนะครับคนที่เคยเล่นได้ดีปีที่แล้วกลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลยในปีนี้กินเงินไปฟรีๆเปล่าๆนะครับ สองแสน ปอนด์ต่อวีคนี่น่าจะเป็นอีกสองนักเตะนะครับที่ อาร์เซนอล ต้องยอมตัดทิ้งครับก่อนที่มันจะเป็นเนื้อร้ายและทำให้บรรยากาศภายในทีมมันเสีย ข้อที่สามครับต้องไปคุยกับนิโคลัสเปเป้ตรงๆครับว่าเฮ้ยเปเป้คุณเก่งนะเทคนิคดีนะความสามารถมากมีนะแต่ทำไมคุณเล่นได้แค่นี้คุณมีค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์นะแต่ทำไมคุณกำลังพ่ายแพ้บรรดาดาวรุ่งอายุน้อยกว่าคุณหลายปีเกิดอะไรขึ้นคุณไม่มีใจเล่นให้กับทีมหรือเปล่าต้องคุยตัวตัวครับ เพราะว่าณเวลานี้ เปเป้คบไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ไม่มีความสม่ำเสมอเป็นจอมเทคนิคก็จริงครับลีลาร้ายกาจก็จริงครับแต่คาดหวังอะไรไม่ได้เลยเป็นตัวของทีมไม่ได้ทั้งเรื่องของแอสซิสต์ทั้งยิงประตู นี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับ อาร์เซนอลควรกอดโปรเจกต์นี้ให้แน่นๆครับ ถ้าอาร์เซนอลอยากจะเดินหน้าต่อมีความมั่นคงในปัจจุบันและอนาคตในระยะยาว อาร์เซนอลต้องยึดมั่นกับสามประสานคนนี้เท่านั้นครับก็คือเอมิล สมิธโร มาร์ตินโอเดการ์ด บุกโยซาก้า ขาดใครไปคนหนึ่งไม่ได้เลยเพราะเวลาที่สามคนนี้อยู่ร่วมกันเล่นร่วมกันเราจะเห็นแล้วนะครับว่าสามคนนี้วิ่งไปข้างหน้าพร้อมกัน ลงมารับก็พร้อมกัน ช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ไปไหนไปด้วยกันและเรียกว่านี่คือคำกำจัดความที่สั้นๆว่าทีมเวิร์คครับ ทีมเวิร์คสำคัญมากแต่เมื่อใดที่ขาดสามคนนี้ไปหรือจะแค่หนึ่งในสาม สองในสามแล้วมีโอบาเมยองมีเปเป้โผล่เข้ามาสอดแทรก หรือจะเป็นเปเป้เล่นกับโอบามีวิลเลียนเข้ามาแซม ผลงานมักจะออกมาไม่ดีครับสังเกตกันไหม มันเป็นแบบนี้ฮะ ดังนั้นโอเดการ์ดโอเคอาจจะมีค่าตัวสี่สิบ ห้าสิบ แต่เป็นเงินที่คุณต้องจ่าย ถ้าคุณอยากจะให้ทีมเดินหน้าไปต่อ โดยไม่ต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ คุณต้องไปคุยกับทางเรอัลมาดริดครับหรือถ้าคุณไม่มีตังค์คุณก็ปล่อยตัวที่ไม่ใช้งานสิ ไม่ใช่ว่ามีข่าวว่าคุณจะปล่อยตัวที่มันขายได้อย่างบูกเกอร์ซาก้าแล้วถ้าซาก้าหายไปแล้วใครจะมาเล่นแทนถูกต้องไหม สามคนนี้ยืนหยัดมัน และเปิดโอกาสให้กับกราเบียลมาติเนลลี่ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ในช่วงบั้นปลายของฤดูกาลนี้ สี่คนนี้ ต้องมีโอกาสอย่างเต็มที่ครับ ยึดมั่นโปรเจกต์นี้ครับต้องให้โอกาสก่อนตัวเก่าๆที่ไม่มีความทะเยอทะยาน ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเดินไปต่อได้แน่นอน ข้อที่ห้าครับโทมัสปาเตจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุด ในปัจจุบันและอนาคตสดใสครับ ปาเตนี่ครบเครื่องครับเป็นนักเตะที่ดีมากๆแต่ปาเตยังขาดอยู่อย่างหนึ่งคือ partner ที่ดีต้องไม่ใช่กรานิตชาก้าครับต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่ผนึกกำลังกับเขาแล้วมันเดินหน้าไปด้วยกันมันเชื่อมกันมัน sync กันมันสมดุลซึ่งกันและกัน คุณไปหามาครับ ถ้าหาได้ดี และสุดท้ายนะฮะก็คืออาร์เซนอลต้องการเซนเตอร์แบ็ก อาชีพที่ไว้ใจได้จริงๆใครสักคนหนึ่งครับเข้ามาเลยมายืนปักหลักให้แน่นๆอ่ะสมมุตินะครับนี่สมมุตินะ อย่างคาริดูคูลิบาลี นักเตะแบบนี้มาเป็นเสาหลักแล้วนักเตะแบบนี้ไว้ใจได้ ถ้าอาร์เซนอลได้สักคนหนึ่งอย่างเช่นแมนยูได้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ย ขนาดได้แม็กควายก็ยังต้องหา partner ที่ดีๆ แต่อาร์เซนอลยังไม่มีทั้งเซนเตอร์ที่มันไว้ใจได้เลยทั้งสองตำแหน่ง ถ้าได้มาสักคนหนึ่งครับ ผมเชื่อว่า หลังบ้านดีปุ๊บ องค์ประกอบอื่นๆจะดีตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องถามใจบอร์ดบริหารครับ ว่าพร้อมที่จะสนับสนุนให้กับอาร์เตต้าหรือเปล่าแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับอาร์เตต้าเอง ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับนับจากนี้เป็นต้นไปสมมุติถ้าเขาทำได้ย่ำแย่ อันดับไม่กระเตื้อง ยูโรปาลีกตกรอบน่าเกลียดแบบเนี้ยแบบนี้อาร์เตต้าอาจจะไม่ได้ไปต่ออาร์เซนอลต้องกลับมาเริ่มจากศูนย์ใหม่นะครับต้องรอดูทีละ step ของมันไปแต่นี่คือ ห้าหก ข้อที่อาร์เซนอลต้องใส่นาตัวเองเพื่อ เป็นปืนใหญ่ที่ไฉไลกว่าเดิมนะครับไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า ลองส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์กด subscribe กระดิ่งให้กับช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ